อะไรก็สู้หายใจไม่ได้หรอกโยมเอ้ย
แล้วบางครั้งก็รู้สึกมึนหัวมึนหัว
โอเคดูมันจะหายมึน
แล้วก็ไอไม่หยุดเลยไอตั้งหลายปีละ
มึนหัวเนี่ยแปะ มึนเนี่ยกงกงใช่ไหม
อืม
ดูมันจะหายกงกงเด้อ อึบอึบนี่
แล้วเรื่องไอเนี่ยไอตั้งหลายปีไม่หายหาหมอเท่าไหร่ก็ไม่หาย
อืม เหรอ ลองไอสิ
<coughs> มันคันคอ
เอาละคลายไปเถอะครับไอต่อหน้าผมเดี๋ยวก็หายเอง หายไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อืม
เดี๋ยวให้คันคอขึ้นมา
เออ อือหือ อืม โทษครับอย่าลืมหายใจคุณโยมเปิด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 จึ๊บจึ๊บ อ่า เห็นไหม เบาไหมทีเนี้ย นี่ นี่ไปถึงกับโยกแข่งกับหลานเลย <laughs> มาไปแข่งกันเป็นหลานน้อย อืม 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 ยังไม่จบ อืมเห็นไหม เราสังเกต จะไปนะนี่ หลังเอว สะโพก นี่ ดูซิแค่นี้มันจะไปหาสะโพกได้ไงโธ่ได้หมด อืม อืม โปรดสังเกตไปแล้วจ้าสะโพกเข่า หลังเอวทั้งตัวแหละครับ ไปแล้วครับสามสองปึ๊บอย่าลืมหายใจเด้อ นั่น เป็นไง ขยับเอา
ยังปวดหน่อยๆตรงนี้
ยังปวดอยู่เหรอ
ปวดนิดๆยังปวดหน่อยๆอยู่
เดี๋ยวนี้นะอยู่จุดไหนที่มากที่สุดปวด
ปวดตรงนี้มากที่สุดเนี่ย
โอเคอ้าวโปรดสังเกต ดู ไม่ต้องเอียงใส่ผม โทษครับ อืม โทษครับ อืม โทษครับ อือหือ โทษครับ ปึ๊บอืม โทษครับ ปึ๊บ ปึ๊บ หมดไหมสะโพกปึ๊บปึ๊บนี่ขยับเอา
เออดีหน่อย
เออดีหน่อย
<laughs>
ดีหน่อยดีมากเลยเนี่ย
ดีดีมาก
หายชาอย่างที่เนี่ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้หน่อยเนี่ยตรงนี้
มันคือตรงตรงนั้นคืออะไร
ตรงนี้มันรู้สึกมันเจ็บเจ็บชาชาเนี่ย
ว่าเจ็บชาอ้าว บอกมาเถอะ เจ็บเจ็บชาเนาะ เอาเจ็บทิ้งมาที่นี่ ชาทิ้งมาที่นี่
ทิ้งเอ่อทิ้งไว้ตรงนี้ให้หมดเลย
เอากาแฟกลับบ้านไป
ไม่เอากลับบ้านเลย
ถ้าเอาก็เอากาแฟไป ถ้าไม่เอาอะไรไปแล้วยิ่งดี นะใช่ไหม อืม ชาก็ไม่เอากาแฟก็ไม่เอาเนาะอืม อืม เห็นไหม แค่นี้ก็เหลือพอแล้ว พลังตรงนี้เนาะ สังเกต หายใจไว้ยาย โทษครับ อย่าเบ่งสู้ผมนะห้ามสู้เด็ดขาดท่านี้ห้ามสู้ผมเลย โทษครับ หายใจว่าตึ๊ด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 ตัก อ่า
อ่า
ขยับเอง เป็นไง สบายไหม
อ่าสบายละ
จริงอ่ะ อย่างหัวเราะก็ปั๊บจริงไหมมันถามเรื่องตัวเองไม่ใช่เรื่องหัวเราะไม่ใช่เรื่องขำขัน ได้ไหมล่ะ เรื่องไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของความจริงจัง ครับอืมต้องให้เข้าใจ ไม่ใช่เรื่องการพนันขันต่อ ไม่ใช่เรื่องค้าเรื่องขาย ไม่ใช่เรื่องของ เล่นแร่แปรธาตุ ไม่เรื่องของเล่ห์เหลี่ยม เป็นเรื่องความจริงจังเพราะมีสุขภาพใช่ไหมล่ะใช่นะ ใช่นะ ใช่ไหม ถ้าเป็นการค้าขายมีเล่ห์นิดนึง <laughs> ทำไงจะขายของได้เงี้ยแถมเห็นไหม ต้องมีของแถม ขายได้แล้ว <laughs> โปรโมชั่นไง นะอันนี้ไม่ต้องเลย ไม่ต้องแถมไม่ต้องแจก ของจริงตรงไปตรงมาดีอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องตลก นะเป็นเรื่องของชัดเจน โอเคนะยายนะ อย่าเม้มตาอย่าเม้มอ่า อย่าเม้มตาจะสว่างเองครับ ไปเม้มนั้นก็ไม่ได้อะไร
ใช่
ยกเว้นเม้มเงินกันหลานขโมยไป <laughs> เม้มเงินไม่ให้ลูกเห็น เดี๋ยวลูกมันหยิบไป อืม เห็นไหม ปืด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  นี่แน่ นี่แน่ อึ๊บอึ๊บนี่ เป็นไงสบายดีบอ
สบายแล้วสบายแล้ว
จบข่าวไหม
หายเจ็บแล้ว
โอ้โห ยอดเยี่ยมจังเลย
หายเจ็บแล้ว
น่า อืม อ้าวให้คะแนนตัวเอง เอากี่คะแนนคะแนนเต็มสิบ
เต็มสิบเลย
โอ้ เต็มสิบใช่เหรอ อ้าวโหอะไรมันจะขนาดนั้น โอเค